สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับคุณครูอภินันท์จะแนะนำอย่างนี้ทุกหน้าเลยนะครับนอกจากเป็นภาษาไทยแล้วก็อาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษบ้างนั้นคือคุณครูจะนำหนังสือ New Say Hello 3 ในส่วนที่8 Student's Book นะครับวันนี้มาเรียนหน้าที่39กันเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้าที่39นะครับเป็นเพลงนะครับนะ Sing along and act it out นะครับ ก็คือมาร้องเพลงตามเนื้อเพลงนี้กันเลยนะครับแล้วก็ act it out ก็คือมาเต้นรำกันเลยนะครับแปลตรงๆว่าอย่างนั้น อ่ะมาดูในรายละเอียดกันนะครับ นี่คือนะครับนะเนื้อเพลงนะครับชื่อเพลงว่า Hokey Pokey นะครับ Hokey Pokey เนี่ยเป็นชื่อเพลง สมัยเก่านะครับนะนานมากนะครับนะในประวัติความเป็นมาเนี่ยนักเรียนลองไปดูใน Google ได้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนมาฟังเพลงกันก่อนนะครับหลังจากนั้นคุณครูอภินันท์ก็จะ แปลเนื้อเพลงให้นะครับฟังเพลงก่อนครับ1 2 3
Put your right hand in, put your right hand out, put your right hand in, and shake it all about. You do the hokey pokey and you turn yourself around. That's what it's all about. Put your left hand in, put your left hand out, put
เมื่อฟังเพลงจบไปแล้วนะครับนะก็มาแปลเนื้อเพลงกันนะครับ Hokey Pokey ก็ไม่ต้องแปลนะครับเป็นชื่อเพลงนะครับนะ Put your right hand in Put your right hand in นะครับ Put แปลว่านำแปลว่าถือแปลว่าวาง your right hand นะครับก็คือมือขวา in แปลว่าเข้าไปข้างใน Put in นะครับก็คือนำมือขวาของคุณเข้าไปข้างในก็คือเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าก็ได้นะครับหรือซ่อนไว้ในเสื้ออะไรสักอย่างก็ได้ Put your right hand out แล้วก็นำมือนั้นออกมาอีกทีหนึ่งนะครับโผล่มือออกมาอีกทีหนึ่ง Put your right hand in ก็เอามือซ่อนเข้าไป มือขวานะครับนะซ่อนเข้าไปอีกแล้วก็ and shake it all around about shake นะครับ S S A K E ปกติแปลว่าสั่นแปลว่าเขย่านะครับในที่นี้นะครับ คุณครูแปลให้ว่าและเขย่าหรือวงเล็บหมุนนะครับนะหมุนอะไรครับหมุน it ในที่นี้คือหมุนมือนะครับ ไปรอบๆนะครับ it all about คือหมุนมือไปรอบๆ you do the hokey pokey do แปลว่าทำนะครับในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณทำนะครับก็คือคุณเต้นนะครับคุณเต้นเพลง hokey pokey นะครับ do ในที่นี้แปลว่าเต้นไปเลยนะครับ ทางที่ do แปลว่าทำนะเวลามาแปลเป็นประโยคก็คุณครูบอกแล้วว่าแล้วแต่สำนวน นะครับนักเรียนเอามือซ่อนเข้าไปแล้วก็เอามือโผล่ออกมาแล้วก็หมุนมือรอบๆแล้วก็เต้นเพลง Hokey Pokey แปลว่าอย่างนั้นนะครับ and you turn yourself around and และ you คุณ turn นะครับแปลหมุน yourself ตัวคุณเอง around ไปรอบๆนะครับ นี่นะครับมีคำศัพท์ให้ด้วยว่า hold self hold self นะครับแปลว่า ตัวทั้งตัวเลยนะครับนะคือถ้า left hand เนี่ยมือซ้าย right foot นะครับก็คือเท้าขวา left foot นะครับก็คือเท้าซ้าย head ก็คือศีรษะส่วน whole self ก็คือทั้งตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาหมุนก็หมุนทั้งตัวก็คือ turn yourself around around แล้วรอบๆ แล้วก็ that's what it's all about ประโยคนี้นะครับนะอย่าแปลตามตัวทีเดียว ถ้าแปลตามตัว that is แปลว่านั่นคือ what นะครับไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าสิ่งซึ่ง it is แปลว่ามันคือ all แปลว่าทั้งหมด about แปลว่าเกี่ยวกับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลแล้วจะไม่มีความหมายนะครับ นั่นคือสิ่งซึ่งมันเกี่ยวกับทั้งหมด คุณครูก็เลยแปลให้ใหม่ว่านั่นคือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกันทั้งหมด เกี่ยวข้องกันทั้งหมดในที่นี้หมายถึงว่ามันเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันนะครับนะเอามือซ่อนเอามือออก แล้วก็หมุนมือแล้วก็หมุนทั้งตัว แล้วก็เต้นเพลงนี้ไป สิ่งทั้งหมดนี้ต้องเข้ากันนะครับ แปลความหมายว่าอย่างนั้นนะครับ That is what it's all about ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันต้องเข้ากันต้องเกี่ยวเนื่องด้วยกันนะครับ พร้อมเข้ากับจังหวะทำนองเพลง เพราะฉะนั้นนี่คือคำแปลของเพลง Hokey Pokey นะครับ โอเคนะครับนักเรียนเป็นอันว่าจบหน้าที่ 39 นะครับ ไปต่อกันใหม่ในหน้า 40 ครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.